ดีนะเลยคนอาจจะงงๆหลวงพ่อดีคืออะไรนะหลวงพ่อดีคือ ทุกอย่างดีหมดนะการมองโลกในแง่ดีจริงๆแล้วในภาวะปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเพราะว่าตอนนี้คนทุกข์เหลือเกินนะครับ เพราะเหตุการณ์วุ่นวายทั่วโลกเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประท้วงการอะไรเยอะแยะมากมายเกิดสงคราม ระหว่างประเทศสงคราม เศรษฐกิจสงครามการค้าสงครามไซเบอร์สงครามที่รบกันจริงๆงั้นกำลังจะบอกว่าถ้าเราเอง เป็นคนคืออยู่ร้อนนอนทุกข์เนี่ยเราคงเครียดเหลือเกินเราก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ทำไมมันวุ่นวายจริงๆที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ลำบากหนอจริงๆแล้วถ้าเราเป็นคนมองอะไรดีๆเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวนะครับผมเล่าเรื่องหลวงพ่อดีให้ฟังนะฮะ หลวงพ่อดีนี่มีหลวงพ่อองค์หนึ่ง นะฮะอยู่ที่วัดเนี่ยก็จะมีโยมเข้ามาปรึกษาหารือท่านบ่อยมาก ก็มาหาหลวงพ่อแล้วก็บอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ ลูกผมถูกทหารนะไปเป็นทหารนะฮะตรวจทหารแล้วก็ถูกทหารผลัดหนึ่งนะฮะไปเป็นทหารหลวงพ่อบอกเออดีแล้วดีแล้วมันดียังไงหลวงพ่อเอ้า มันไม่ดียังไงก็เพราะว่าการถูกทหารการตรวจทหารแล้วถูกไปเป็นทหารก็ทำให้ลูกหลานเรามีระเบียบวินัยเห็นไหมครับ มีระเบียบวินัยเป็นคนขยันเป็นคนดีแล้วก็ไปฝึกทหารก็กลายเป็นคนมีระเบียบวินัย พอต่อมาหลายวันต่อมาโยมคนนี้ก็มาหาหลวงพ่ออีกหลวงพ่อครับ ลูกผมได้ไปออกลาดตระเวนไปยิงกับผู้ก่อการร้ายดีแล้วดีแล้วดีแล้ว นะครับเอาดียังไงเอ้ามันจะได้เจอเหตุการณ์จริงสถานการณ์จริงจะได้แก้ปัญหาถูกมันเป็นคนเป็นฮะฝึกมาเยอะแล้วไปอยู่เหตุการณ์งั้นก็ไปได้แก้สถานการณ์ก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไร หลายวันต่อมาก็มาบอกหลวงพ่อหลวงพ่อครับลูกผมได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายโอ้ดีแล้วดีแล้วเอาดียังไงหลวงพ่อเอามันแค่บาดเจ็บมันยังไม่ถึงกับเสียชีวิต นะครับโอ้ยแค่บาดเจ็บเล็กน้อยไม่มีปัญหาหรอกนะอย่าไปซีเรียสนะโยมนะ สบายใจ กำลังจะบอกโอ้หลวงพ่อดีดีจริงๆนะ ทุกอย่างมองในแง่ดีหมดเลยถ้าเรามองในแง่ทุกข์นะโอ้ยร้องไห้ร้องห่มทุกข์ร้อนลำบากยากเย็นเหลือเกินทำไมชีวิตมันทุกข์อย่างนั้นมันลำบากอย่างนี้เห็นไหมครับงั้นกำลังจะบอกว่าการอะไรมองดีๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีหมดเลยนะครับวันนี้ก็คงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ